สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับผมคนเดิม เพิ่มเติมคือเรื่องราวความเข้าใจผิดที่เกิดจากความซื่อ หรือบางทีก็อาจจะเรียกว่าบื้อได้เต็มปากเต็มคำ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของไอ้หนุ่มเอ นามสมมุติเพื่อนสนิทของผมเองครับ เรื่องมันเริ่มจากไอเอเนี่ยเป็นคนซื่อๆตรงๆ ประเภทที่ว่าพูดอะไรก็เชื่อหมด ไม่ค่อยมีไหวพริบเท่าไหร่ วันนั้นพวกเราไปนั่งกินข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอกินเสร็จไอเอก็อาสาไปจ่ายเงิน ปรากฏว่าพนักงานเสิร์ฟบอกว่าโต๊ะนี้555 บาทค่ะ ไอเอมันก็จ่ายเงินไปตามนั้น แต่พอเดินกลับมาที่โต๊ะ มันทำหน้าเครียดๆแล้วบ่นกับพวกเราว่าทำไมเดี๋ยวนี้ค่าข้าวมันแพงจังวะ พวกเราก็งง เพราะราคาอาหารที่สั่งไปมันไม่น่าจะถึง 555 บาทได้ ก็เลยถามมันว่า แล้วทำไมถึงจ่ายไปตั้ง 555 บาทวะ ไอเอมันก็ตอบกลับมาด้วยสีหน้าจริงจังว่า ก็พนักงานบอกว่า โต๊ะนี้ 555 บาท ก็ต้องจ่าย 555 บาทสิ พวกเราได้ยินเท่านั้นแหละขำกันท้องแข็ง เพราะเพิ่งรู้ว่าไอเอมันเข้าใจว่า 555 คือราคาอาหาร ไม่ใช่เสียงหัวเราะที่คนไทยชอบพิมพ์กันในแชท เท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ฟัง ความซื่อของไอเอมันยังไม่หมดแค่นี้ อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นตอนที่พวกเราไปเที่ยวทะเลกันไอเอมันเล่นน้ำทะเลอยู่ดีๆ ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาพวกเรา แล้วบอกว่าแย่แล้วแย่แล้ว ฉันทำโทรศัพท์หายในทะเล พวกเราก็ตกใจรีบถามมันว่า แล้วทำไมไม่รีบบอกตั้งแต่แรกวะ ไอเอมันก็ตอบกลับมาว่า ก็ฉันนึกว่าทะเลมันมี Wi-Fi เล่นได้ฟรี คราวนี้พวกเราขำกันจนน้ำตาไหล เพราะไม่คิดว่าจะมีคนเข้าใจผิดได้ขนาดนี้ หลังจากวันนั้นพวกเราก็ตั้งฉายาให้ไอเอว่า A555 Wi-Fi ฟรี ตั้งแต่นั้นมา เวลาที่พวกเราเจอเรื่องตลกๆ หรือเรื่องที่ทำให้ขำ เราก็จะชอบแซวไอเอว่า 555 A555 ซึ่งมันก็กลายเป็นมุกตลกประจำกลุ่มพวกเราไปเลยครับ เรื่องราวของไอเอยังไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ฟัง เพราะความซื่อของมันยังสร้างวีรกรรมอีกมากมาย แต่ผมคงต้องขออุบมาไว้ก่อน เพราะเวลาของเราหมดลงแล้ว ถ้าท่านผู้ฟังอยากฟังเรื่องราวความฮาของไอเอต่อ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของผมไว้นะครับ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ